ร่วมแบ่งปันความรู้โดย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองคนนะคะในรายการ Admissions Gang
Admissions Gang เราจะมาอัปเดตข่าวสารทุกความเคลื่อนไหวในวงการการศึกษา
ใครมีคำถามใครมีปัญหาเรามีคำตอบให้น้องๆเสมอค่ะ
มุ่งสู่คณะในฝันไปกับรายการ Admissions Gang ค่ะ
ในช่วงแรกนี้นะคะอยู่กับพี่ปั๊มปวันรัตน์
และพี่นัตตี้ธัญนันท์ค่ะ โดยในช่วงแรกนี้นะคะ พี่นัตตี้มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆด้วย
ใช่แล้วนะคะนั่นก็คือ Facebook ของเรานะคะ เราได้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะเป็น
เปลี่ยนเป็น
ปลูก Admissions จะบอกว่าน้องๆคนไหนนะคะ
โอ้
ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปกดไลค์กดแชร์นี่คือเชยมากรีบๆเข้าไปกดได้แล้วนะจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า และแน่นอนจ้าสำหรับใครนะคะที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการสอบ admissions เนี่ย สามารถแอดไลน์เข้ามาถามได้เลยค่ะที่ Official Line @ปลูก admissions นั่นเองค่ะ ก็อย่าลืมใส่แอดข้างหน้าด้วยนะคะ
ใช่แล้วหรือว่าใครนะคะที่ชอบเล่น Twitter
Twitter
ใช่แล้วใน Twitter นะคะก็มีเหมือนกันค่ะ Search เลยนะคะ @ปลูกadmissions ค่ะ ซึ่งในนั้นนะคะ ทั้ง 3 ช่องทางเลยค่ะ เราก็จะอัปเดตนะคะ ข่าวสารเกี่ยวกับ admissions ให้สม่ำเสมอครบถ้วนแน่นอนนะจ๊ะ แต่ว่าช่วงที่ 2 ของรายการในวันนี้นะคะ เหมือนเคยเลยค่ะพี่อาร์ตี้เรานะคะก็จะพาน้องๆทุกคนนะคะ
ค่ะ
ไปติดตามตัวแทน AdGang60 นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ไปติดตามคนสุดท้ายของซีซั่นนี้แล้วด้วยนะคะ
เย้
กับอาชีพในฝันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นอย่างไรห้ามพลาดนะจ๊ะ
สำหรับใครที่ชอบนกนะคะ เหมือนที่พี่ป๋าบอกเนี่ย นกบ่อยเหลือเกิน ก็ไปเล่นทวิตเตอร์
ใคร ใครนกฉันไม่นก
เขาไม่นกนะคะ เอาเป็นว่าเรื่องนกช่างมันก็ไปติดตามได้นะคะ
ค่ะ
ตามช่องทางต่างๆ และสำหรับในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าเราได้หยิบยกคำถามนะคะ ที่น้องๆถามเข้ามาทางแฟนเพจหรือว่าไลน์ต่างๆเนี่ยเข้ามาตอบกันแล้วสำหรับใครนะคะ ที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอเนี่ย ก็เดี๋ยวรอดูได้เลยในช่วงท้ายของรายการค่ะ เดี๋ยวเราจะมาไขข้อข้องใจกันนะจ๊ะ
ใช่แล้ววันนี้ค่ะพี่นัตตี้เราก็มีข่าวสารเกี่ยวกับการศึกษามาอัปเดตให้น้องๆอีกเช่นเคย
ค่ะ นั่นก็คือการสอบ TU Star นั่นเองค่ะนี่ซึ่งเขาได้บอกมานะคะว่าอาจจะมีการทบทวนในการสอบ
ใช่แล้ว
TU Star อีกครั้ง หรือไม่ก็อาจจะถึงขั้นยกเลิกการสอบไปเลย
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนี้ทางผู้บริหารของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะเขาก็ได้หารือกันเบื้องต้นแล้วนะคะ แล้วก็ผลสรุปออกมาว่าคงไม่ได้ยกเลิก TU Star แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนการสอบนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็คือลดเหลือจำนวนครั้งการสอบเป็น 4 ครั้งต่อปีนะคะ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆนะคะ ได้เลือกสอบเอง แล้วก็ได้นำคะแนนที่ดีที่สุดนะคะ มายื่นในการเข้าศึกษานั่นเองค่ะ
ไม่เพียงมุ่งเน้นนะคะที่จะวัดระดับความรู้ในเนื้อหาทางด้านทฤษฎีอย่างเดียวแต่ครอบคลุมค่ะถึงเรื่องทักษะต่างๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การคิด การเขียน รวมถึงการก้าวทันโลกสมัยใหม่ และแน่นอนค่ะ
ใช่
รวมไปถึงการสื่อสารโดยการใช้ภาษาอังกฤษอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะสมัครสอบ TU Star นะคะก็อย่าลืมหาข้อมูลแล้วก็ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันด้วยนะจ๊ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราก็มีข่าวค่ายมาฝากน้องๆเช่นเคย
ใช่แล้วค่ะกับค่ายนี้เลยนะคะ ค่ายตะกายฝันสู่วันเป็นแพทย์ทหารครั้งที่ 4
ใช่แล้วค่ายนี้นะคะจะเป็นอย่างไรรายละเอียดเป็นยังไงติดตามพร้อมกับพี่ป๋อมเลยจ้า ค่ายตะกายฝันสู่วันเป็นแพทย์ทหารครั้งที่ 4 To the Grandiosity of Myth จัดโดยสโมสรนักเรียนแพทย์ทหารวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าเชิญชวนน้องๆม.ปลายนะคะแผนการเรียนวิทย์คณิตมาเรียนรู้ความแตกต่างของแพทย์ทหารกับแพทย์ทั่วไปที่สำคัญนะคะได้ทัวร์รอบวิทยาลัยเลยนะคะน้องๆจะได้สัมผัสกับความเป็นแพทย์ทหารอย่างใกล้ชิดน้องจะได้รู้ว่ากว่าจะเป็นแพทย์ทหารนั้นต้องผ่านอะไรบ้างและการทำงานของพวกพี่ๆเขาจะเป็นอย่างไรนะคะเรียกได้ว่าลองใช้ชีวิตเป็นนักเรียนแพทย์ทหารเลยก็ว่าได้นอกจากนี้นะคะน้องๆยังจะได้ทดลองในห้องแลบจริงๆโดยที่มีพี่นะคะที่มีประสบการณ์มาดูแลน้องๆอย่างใกล้ชิดค่ะโดยค่ายนี้จะจัดกิจกรรมขึ้นในวันที่ 8-9 ตุลาคม 2559 สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะจนถึงวันที่ 4 สิงหาคม 2559 และประกาศผลนะคะวันที่ 14 สิงหาคม 2559 รับจำกัดเพียง 200 คนเท่านั้นนะจ๊ะจัดขึ้นณวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าและพระราชวังพญาไทสำหรับน้องๆที่สนใจนะคะสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะได้ที่ www.facebook.com/borntobemedicalcadetcamp ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่ฝันอยากจะเป็นหมอทหารนะคะ ก็ห้ามพลาดกับค่ายนี้เด็ดขาดค่ะ
ค่ะ
มาดูของฝั่งข่าวรับตรงกันบ้างดีกว่าวันนี้พี่ก็นำมาฝากกันอีกเช่นเคย
ใช่แล้วนะคะวันนี้รับตรง 60 จะมีที่ไหนกันบ้างไปติดตามกันเลยค่ะ รับตรง 60 มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโควต้าส่งเสริมผู้มีคุณธรรมจริยธรรมโดยมีกำหนดคุณสมบัติเฉพาะและสอบสัมภาษณ์ค่ะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 5 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2559 รับทั้งหมด 150 คนค่ะ
รับตรง 60 มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงระบบรับตรง GPAX ไม่ต่ำกว่า 2.50 สอบข้อเขียนและสอบสัมภาษณ์ เปิดรับสมัครวันที่ 1 สิงหาคม ถึง 15 กันยายน 2559 ค่ะ จำนวนรับนะคะ 1,470 คนค่ะ
รับตรง 60 มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ประเภทโควต้าวิชาเรียน น้องๆ นะคะ จะต้องมี GPAX 4 เทอมอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดและสอบสัมภาษณ์ค่ะ เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม จนถึงวันที่ 15 กันยายน 2559 รับทั้งหมด 2,165 คนค่ะ
รับตรง 60 กสพท คณะแพทย์ คณะทันตแพทย์ คณะสัตวแพทย์ และเภสัช สอบวิชาเฉพาะ สอบ 9 วิชาสามัญและสอบสัมภาษณ์ เปิดรับสมัครวันที่ 1-31 สิงหาคม 2559 ค่ะ รับจำนวนทั้งหมด 1,843 คน
น้องๆ นะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การรับสมัครต่างๆ นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ทรูปลูกปัญญาของเรานะคะ หรือว่าทางแฟนเพจ Facebook ปลูก Admissions นั่นเอง
ค่ะ และฝากการติดตามข่าวสารรับตรงปี 60 แบบรวดเร็วทันใจได้ที่ Official Line นะคะ
ค่ะ
แอดได้เลยจ้ะ @ปลูก admissions อย่าลืมเติมแอดข้างหน้านะคะ
ใช่แล้วช่วงนี้นะคะพวกพี่ทั้งสองคนต้องขอพักสักครู่นะคะ แต่ว่าช่วงหน้านี้นะคะ
ค่ะ
เราจะพาไปติดตามน้องหนุ่ยค่ะ ตัวแทนจาก AdGang60 นะคะ เขาจะพาไปรู้จักแล้วก็ไปพูดคุยกับพี่ๆที่มีประสบการณ์ทำงานจริง
อืม อ่า
ในอาชีพวิศวกร
น่าตื่นเต้นมากเลย
ถูกต้องถ้าน้องคนไหนอยากรู้อยากทราบนะคะ ห้ามพลาดจ้า
กิจกรรม Admission School Tour by TruePlookpanya สัปดาห์นี้ ครูพี่น็อต ครูพี่ต้น และครูพี่อ๋อง ก็ได้จัดคาราวานส่งความรู้ และจัดติว GAT เชื่อมโยง ให้กับน้องๆม.6 กันที่โรงเรียนปัญญาวรคุณ ซึ่งน้องๆที่เข้าติวก็ตั้งใจเรียนเป็นพิเศษโหเห็นแบบนี้แล้ว เราก็ประทับใจจริง ๆ เลยนะครับ
ก็วันนี้ที่ติวกันก็ได้รับสาระความรู้มากมายเลยครับ ทั้งเทคนิคที่ไม่เคยรู้มาก่อน ก็ได้รู้ว่าจะทำ GAT ยังไงให้ได้ประสิทธิภาพครับผม
ก็จริงๆต้องบอกว่าอยากจะแนะนำกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะให้กับเพื่อนครูต่างโรงเรียนแล้วก็ ถ้าใครสนใจอยากจะไปค้นหาความรู้เพิ่มเติมก็ให้เข้าไปในเว็บไซต์ TruePlookpanya.com ค่ะ
ส่วนครั้งหน้าเราจะยกทัพความรู้ไปส่งกันที่ไหน มาติดตามกันครับ
กลับมากันต่อแล้วนะคะสำหรับรายการ
ค่ะ
Admissions Gang ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อย่างที่เราบอกไปนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาติดตามน้องหนุ่ยนะคะ ตัวแทนจาก AdGang60 นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นวิศวก
โอ
ร
้ แต่ว่าจะไปสาขาไหนนั้นนะคะ
ค่ะ
เราไปดูกันเลยค่ะ
พี่ปุ๋ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องหนุ่ย
ก็วันนี้รบกวนจะมาขอถามเกี่ยวกับอาชีพวิศวะหน่อยครับอย่างแรกทำไมพี่ถึงเลือกเรียนวิศวะเคมีครับ
ค่ะก็ตอนแรกเลยนะคะเกิดจากพี่ไปเห็นโฆษณาตัวหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันเกี่ยวกับกระจกที่เหมือนลักษณะมันยืดหยุ่นได้ค่ะคือมันจะเป็นแบบคนตกลงมาใส่กระจกแล้วแบบมันบิดตามตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเกิดความสงสัยว่าแบบเฮ้ยเขาทำยังไงทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปลองค้นคว้าดูก็คิดว่าเออมันน่าจะมีแบบโครงสร้างอะไรที่ทางเคมีที่เปลี่ยนไปที่จะส่งผลต่อ property ของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นแรงบันดาลใจอย่างแรกเลยแล้วบวกกับ
อ๋อ
ถ้าเราเห็นรอบๆตัวเราเนี่ยทุกอย่างอะมันมาจากเคมีอยู่แล้วมันก็มีความรู้สึกสงสัยว่าเฮ้ยเขาทำกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเลือกมาเรียนด้านนี้ค่ะใช่
อ่าวิศวกรเคมีนี่เขาทำอะไรกันบ้างครับ
ก็หน้าที่โดยรวมอะนะคะก็คืออย่างที่นี่เนี่ยก็คือเป็น production ใช่ไหมคะก็คือทำหน้าที่ผลิต product คือหน้าที่วิศวกรเนี่ยก็คือจะคอยควบคุมกระบวนการผลิตอะค่ะให้สามารถเดินได้อย่างต่อเนื่องผลิตของที่มีคุณภาพออกมาค่ะ
อ๋อ
สมมติว่าถ้าเกิดเราเจอปัญหาเงี้ยค่ะเราก็ต้องมีการแก้ไขปัญหาหรือว่าถ้าเกิดว่าช่วง planning เนี่ยแต่ละคนนะคะก็จะมีเหมือนแบบ project ที่แบบต้องรับผิดชอบเพื่อที่จะคอยเหมือนแบบ improvement ทั้งแบบกระบวนการผลิตหรือว่าตัว product อะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันดียิ่งขึ้นหรือแบบในเรื่องของการลดพลังงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วพี่คิดว่าอะไรที่ยากที่สุดสำหรับการทำงานเป็นวิศวกรเคมีครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องการตัดสินใจการคิดให้เร็วตัดสินใจให้เร็วอะค่ะเพราะเหมือนแบบ production อะคือมันก็ผลิตอะเนาะผลิตแบบเป็น continuous ตลอดเวลาเงี้ยบางทีแบบมันเกิดแบบปัญหาอะไรขึ้นอย่างเงี้ยคือแบบเราต้องคิดให้รอบคอบเลยนะแล้วก็ตัดสินใจเดี๋ยวนั้นน่ะทำให้มันรู้สึกว่าการที่เราแบบตัดสินใจเร็วการที่เรามีเวลาตัดสินใจน้อยอย่างเงี้ยมันยากสำหรับอาชีพนี้ค่ะ ค่ะก็ส่วนเนี้ยนะคะจะเป็นเหมือนเราคอย monitor process แล้วก็คอยควบคุม process อะค่ะส่วนใหญ่ process ที่เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนระบบ automatic อยู่แล้วอะค่ะก็เดี๋ยวให้น้องหนุ่ยดูอันนี้ก่อนอันนี้จะเป็นเหมือน ใบ transition sheet ก็คือการที่ เราผลิตเม็ดพลาสติกใช่ไหมคะมันก็จะต้องมีหลายเกรดเพื่อให้ตามความต้องการของลูกค้าใช่ไหมอันนี้เราก็เหมือนจะทดจำลองแบบการเปลี่ยนเกรดอย่างเงี้ยว่าเราจะต้องปรับอะไรบ้างค่ะอย่างเช่นเดี๋ยวพี่ที่พี่จะให้น้องหนุ่ยปรับก็อาจจะเป็นตัวไฮโดรเจนนะคะ เพราะว่าเวลาเม็ดพลาสติกเนี่ยเราต้องคุมคล้ายๆ MFR คือเขาเรียกว่าอะไรค่าการไหลของตัวเนื้อพลาสติกอะค่ะว่าไหลได้เร็วหรือไหลได้ช้าซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันจะถูกควบคุมจากไฮโดรเจนค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้เราเรียกว่าเป็นเหมือนระบบ APC control นะคะ ก็นี่ก็คือที่ลูก1ไฮโดรเจนของลูก2ไฮโดรเจนของเป็นเท่าไหร่ปุ๊บอันนี้ตรงนี้เราก็สามารถคีย์ค่าไปได้เลยค่ะอันนี้มันเป็น ppm อยู่ถูกไหมแล้วทีนี้เราต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเราก็จะต้อง เหมือนหารก่อนอย่างอันนี้ค่ามันคือ 1,450 ppm ใช่ไหมคะ ก็คือหาร 10,000 ก็คือ 0.145% ที่เราจะต้องกรอกลงไปเนี่ยค่ะก็ให้น้องหนุ่ยลองกรอกได้เลยค่ะ
ก็สิ่งที่ต้องควรระวังในการทำงานในสายงานนี้หรือสิ่งที่แบบต้องปฏิบัติ
ค่ะก็อย่างแรกก็คืออันนี้มันเป็นโรงงานแบบผลิตเม็ดพลาสติกเนาะมันก็จะมีพวกสารเคมีมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะคือที่โรงงานเราเนี่ยก็เหมือนจะมีเหมือนระบบ safety เรื่องหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ที่ตัวเราเนี่ยก็คือจะต้องมีการแบบสวมอุปกรณ์ PPE อุปกรณ์ PPE เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ที่ป้องกันภัยส่วนตัวก็จะมีชุดแขนยาวขายาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมวกมีแว่นเป็นรองเท้า safety อะไรอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นที่ทุกคนจะต้องมีก่อนที่จะลงไปที่ plant อย่างเงี้ยค่ะ
พี่เรียนที่ไหนมาครับ
ก็เรียน พระจอมเกล้าลาดกระบังมาค่ะ
อืมแล้วตอนเรียนนี่เป็นยังไงครับยากไหมครับ
ตอนเรียนก็ยากค่ะก็คือมันจะเน้นพวกวิชาคำนวณแล้วก็เคมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือจริงๆก็ไม่ใช่คนแบบว่าที่แบบเรียนเก่งเกียรตินิยมอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ก็คือก็ต้องตั้งใจนิดนึง
แล้วพี่เป็นผู้หญิงแล้วมันลำบากไหมครับในการทำงานสายอาชีพนี้
ก็ตอบตรงเลยว่าลำบากค่ะยิ่งถ้าเกิดพอย้ายมาอยู่ production เนี่ยก็จะเห็นว่าแบบไม่แทบไม่มีผู้หญิงเลย <laughs> ค่ะมันก็คือเหมือนลำบากนิดนึงทั้งเรื่องคนเรื่องการทำงานและอย่างสมมติถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยคืออารมณ์แบบต้องถึกนิดนึงอะค่ะมันมีต้องลงไปหน้างานอยู่ดึกๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็ต้องทำให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วการเจริญเติบโตของสายอาชีพนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พี่นะคิดว่าการเจริญเติบโตสายที่เนี้ยก็ดีนะอย่างที่บริษัทที่เนี่ยสมมติว่าเลือกมาสาย production ปุ๊บแล้วเราชอบเนี่ย แน่นอนมันมีตำแหน่งรองรับเราก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆแต่ทีนี้เนี่ยสมมติว่าถ้าเกิดแบบบางคนอยากเรียนวิศวะเคมีแต่แบบเฮ้ยไม่อยากอยู่โรงงานไม่อยากทำ production อะไรเงี้ยมันก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรสายอื่นๆที่เราจะสามารถทำได้อย่างเช่นเป็น planning อะไรเงี้ยเป็นพวก technical service อะไรเงี้ยก็ทำได้หรือแบบอาจจะไปอยู่ทางแท่นขุดเจาะอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้ค่ะคิดว่าอาชีพมันค่อนข้างกว้างอะค่ะสำหรับสายเคมี
ก็ถ้าเกิดว่าน้องมาเป็นวิศวกรของโรงงานนะครับ งาน 2 ส่วนหลักๆ ที่น้องจะต้องดูก็คือ 1 จะเป็นในส่วนของ problem solving ก็คือถ้าเกิดมันมี trouble shooting เกิดในโรงงานเนี่ยน้องก็จะต้องมาคอยช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ ส่วนที่ 2 ก็คือเป็นส่วนของ improvement เพื่อที่จะ เพิ่มกำไรให้กับบริษัทในส่วนของการที่ว่าลด พลังงาน แล้วก็ส่วนที่ 2 ก็คือลดต้นทุนในการผลิตนะครับ แต่ว่าหลักๆเนี่ยโดยส่วนรวมโดยส่วนมากเนี่ยมากกว่า 80%จะเป็น problem solving ซะมากกว่า เพราะว่าการที่น้องทำให้โรงงานเนี่ยสามารถ เดินได้อย่าง smooth ตลอดทั้งปีเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดละน้องก็จะได้กำไรมาเองนะครับ
ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของออฟฟิศอะค่ะก็คือนอกจากที่ในกระบวนการผลิตแล้วแล้วก็หน้าบริเวณหน้าจอ DCS ที่น้องลองทำงานเมื่อกี้นี้แล้วเนี่ยเราก็จะมีในส่วนของที่เป็นออฟฟิศด้วยอะค่ะก็คือในส่วนของออฟฟิศเนี่ยก็คือพวกวิศวะเคมีค่ะก็จะเข้ามานั่งทำงานในเรื่องของอาจจะมีเรื่อง report การ report พวก performance ของ plant อะไรอย่างเงี้ยหรือการทำโปรเจกต์ต่างๆรวมถึงพวก problem solving ที่พี่คนเมื่อกี้ได้อธิบายน้องไปแล้วค่ะเราก็เหมือนต้องการใช้ห้องที่แบบเงียบๆอะเนาะเข้ามานั่งทำค่ะตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราทำงานพวกเอกสารงานพวก งานวิเคราะห์งานแก้ไขปัญหาอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะมาทำในนี้ก่อนวางแผนที่นี่ค่ะ
แล้วเอกสารที่ทำนี่พวกมันเกี่ยวกับเอกสารอะไรบ้างครับ
เอกสารที่ทำอะค่ะมันก็จะเป็นเหมือน หลักๆก็เป็นพวก ISO report พวก performance ของ plant ว่าเป็นยังไงเดือนนี้เป็นยังไง week นี้เป็นยังไงหรือพวก abnormal case อะค่ะกรณีที่แบบ plant มีปัญหาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาเขียน report ว่ามันมีปัญหาจากอะไรที่ได้เรียนรู้ไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะส่วนใหญ่โปรแกรมหลักๆก็ จะเป็น Excel มากกว่าค่ะค่อนข้างที่จะ
ครับ
advanced Excel นิดนึงอย่างบางทีเราทำโปรเจกต์เราต้องมีการคำนวณอย่างเงี้ยใช่ไหมคะถ้าเรามัวแบบนั่งจิ้มเครื่องคิดเลขอย่างเงี้ยมันก็เสียเวลานิดนึงค่ะก็ถ้าเกิดว่าเราผูกสูตรเหมือน make สูตรไว้ใน Excel เลยอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายค่ะถ้าเกิดว่าน้องได้ skill ด้านนี้แบบ advanced มาอย่างเงี้ยมันจะทำให้น้องทำงานได้เร็วขึ้นค่ะ
ครับ แล้วคนที่จะมาทำงานในสายอาชีพนี้ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างครับ
สำหรับน้องๆที่อยากมาทำงานด้านนี้ใช่ไหมคะพื้นฐานเลยเนี่ยก็คือจะเน้นหลักๆก็คือจะใช้ทางด้านวิชาเคมีแล้วก็พื้นฐานทางการคำนวณค่ะก็คือเหมือนต้องปรับปรุงพัฒนาทางด้านเนี้ยให้ดีแต่ถ้าเกิดสำหรับใครที่ชอบด้านคำนวณอยู่แล้วชอบเคมีรวมกันอยู่แล้วถ้าจะมาเรียนสายอาชีพเนี้ยก็คือไม่ยากเลยค่ะ
แล้วการทำงานในช่วงแรกพี่มีการต้องปรับตัวยังไงบ้างครับ
การปรับตัวช่วงแรกใช่ไหมคะส่วนใหญ่เนี่ยคือทุกคนเด็กๆอ่ะจะเรียนมาปุ๊บสังคมการเรียนกับการทำงานเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันแล้วเรื่องแรกเลยจะเป็นเรื่องคนกับสังคมที่เราทำงานค่ะอย่างเช่น ตอนเราเรียนเนี่ยเราตื่นสายได้ถูกไหมแต่พอมาทำงานเนี่ยอย่างที่เนี่ยเข้างาน7:30คือจะต้องตื่นเช้าขึ้นต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สุดท้ายนี้อยากให้พี่ฝากอะไรถึงน้องๆที่แบบ อยากจะเรียนในด้านวิศวะเคมีนะครับ
ก็สำหรับน้องๆที่อยากจะเรียนด้านวิศวะเคมีนะคะก็คือเนี่ยที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็คือต้องพัฒนาทางด้านการคำนวณ ทางเคมีค่ะถ้าเกิดว่าเราอยากเรียนจริงๆเราก็ต้องพัฒนาด้านนี้ให้ดีอะค่ะถึงแม้ว่า เราอาจจะไม่ถนัดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเรามีใจรักอยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะพี่ว่ามันก็ไม่ยากอะไรเงี้ยที่จะทำค่ะแล้วก็สายเนี้ยพี่บอกว่ามี career path ที่ดีสามารถทำงานได้หลากหลายค่ะดังนั้นก็เหมือนเป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับน้องๆค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ปุ๋ยมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ก็จากวันนี้นะครับที่ผมได้มาศึกษา ดูงานแล้วก็ถามพี่ๆวิศวกรเคมีเกี่ยวกับการทำงานก็ได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะครับเกี่ยวกับ ว่าวิศวกรเคมีเขาทำงานกันยังไงแล้วก็ไม่ใช่แค่ควบคุมการผลิตแต่วิศวกรเคมีต้องแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบในการผลิตด้วยแล้วก็พบจุดอ่อนของตัวเองนะครับจุดอ่อนของตัวเอง ที่พบก็คือแบบภาษาอังกฤษครับเพราะบางคำแบบวิศวกรเคมีเขาแบบต้องใช้ภาษาอังกฤษแบบเป็นหลักเลยเพราะพี่เขาพูดมาบางทีปนภาษาอังกฤษมาบางทีบางคำก็งงครับไม่เข้าใจเหมือนกัน จากตอนแรกนะครับที่คิดว่าวิศวะเคมี คือแบบการต้องแบบไปทำงานหรือไปลงไซต์ข้างล่างแต่มาจริงๆมันก็แตกต่างจากที่คิดไปเลยครับเพราะวิศวกรเคมีบางทีไม่ต้องลงไปแบบทำงานแต่เป็นการควบคุมมากกว่าครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณบริษัทไทยโพลีเอทิลีนครับที่ให้โอกาสผมมาได้เรียนรู้และทดลองการทำงานในสายอาชีพวิศวกรเคมีขอบคุณครับ
เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะที่น้องๆของเรานะคะ ได้ไปเรียนรู้งานจากพี่ๆที่มีประสบการณ์ตรง โอ้โห สุดยอด
ใช่แล้วค่ะ ถือเป็นเรื่องดีๆ มากๆเลยนะคะเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นตัวช่วยในการเลือกเรียนของเรา
ค่ะ
และเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเข้าคณะได้อย่างง่ายดายขึ้น
ถูกต้องเลยค่ะพี่นัตตี้ ต้องบอกว่าน้องๆหลายๆคนนะคะเขาก็โอ๊ยฉันมีความฝันอยากจะเรียนอย่างงู้นอยากจะเรียนอย่างนี้อยากจะทำอย่างนี้ แต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าการทำงานจริง ๆ แล้วในอาชีพที่เขาชอบนั้นเนี่ยเป็นยังไง
อืม
ฉะนั้นรายการเรานะคะ ก็ได้ไปเสาะแสวงหาอาชีพต่างๆ มาให้น้องๆได้ดูได้รับฟังอีกเช่นเคย
อืม ใครที่คิดว่าเราเหมาะกับอาชีพนี้นะคะ ก็วางแผนเลือกเรียนกันได้แล้วค่ะ
ค่ะ
และสำหรับตอนนี้เราต้องขอตัวก่อนค่ะ เพราะว่าช่วงหน้านะคะ เราจะนำคำถามที่น้องๆถามเข้ามาทางแฟนเพจและไลน์มาตอบน้องๆกันถึงข้อสงสัยที่น้องๆถามกันเข้ามา
อืม ใช่แล้ว
แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ เอ้ย สักครู่ถูกแล้วค่ะ
สำหรับช่วงสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ได้เปิดโอกาสนะคะ ให้น้องๆ ถามคำถามเกี่ยวกับ admissions ค่ะ ถามกันเข้ามาเลยนะคะ ได้ทางแฟนเพจปลูก admissions นั่นเอง
และสำหรับใครนะคะที่ยังมีคำถามค่ะ ก็ส่งมาได้ทาง Line Official เหมือนกันนะคะ @ปลูก admission เติมแอดด้วยค่ะ
ใช่แล้วสำหรับคำถามแรกในวันนี้นะคะพี่นัตตี้เราก็ได้หยิบยกคัดเลือกขึ้นมาแล้วนะคะคำถามมีอยู่ว่าพี่ๆคะคณะเภสัชศาสตร์นะคะ
Yeah
เปิดสอนที่ไหนบ้างหรอคะ
สำหรับมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนนะคะ ก็จะมีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ และมหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ
ใช่แล้ว แล้วก็มีมหาวิทยาลัยมหิดล มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
มาถึงมหาวิทยาลัยเอกชนที่เปิดสอนกันบ้างนะคะ ก็จะมีมหาวิทยาลัยสยาม มหาวิทยาลัยรังสิตมหาวิทยาลัยพายัพ
ค่ะ
และมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียค่ะ
ที่สำคัญที่สุดเลยค่ะพี่นัตตี้มหาวิทยาลัยสุดท้ายนะคะมีนักศึกษาสวยๆอย่างพี่ปอบเรียนอยู่คือมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
ค่ะ ก็เอาเป็นว่ามาต่อกับคำถามต่อไปนะคะ กับคำถามที่ว่า คณะเภสัชศาสตร์นี้ต้องสอบอะไรบ้าง
ค่ะ ต้องบอกเลยว่าถ้า admissions นะคะน้องๆจะต้องสอบ GAT และ PAT 2
รับตรงแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะคะบางที่ก็ใช้
ค่ะ
GAT PAT บ้าง บางที่ใช้สอบข้อเขียนบ้าง อย่างสอบข้อเขียนเนี่ยก็จะเป็นวิชาทั่วไปเนาะ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ
ค่ะ
คณิต อังกฤษ ความถนัดทางเภสัชศาสตร์ค่ะ ก็แล้วแต่มหาวิทยาลัยหรือว่าคณะกำหนดค่ะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะมาต่อกันที่คำถามข้อที่3นะจ๊ะเขาถามกันมาว่าคณะเภสัชศาสตร์นะคะมีการสอบเข้าทางไหนบ้างล่ะคะ
ข่าวดีสำหรับน้องๆที่ฝันอยากจะเข้าเภสัชค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คณะเภสัชศาสตร์นะคะ 8 มหาวิทยาลัยค่ะ ได้เข้าร่วมกับกลุ่มสถาบันแพทยศาสตร์แห่งประเทศไทย หรือว่ากสพท.เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ถูกต้องและมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมนะคะก็ได้แก่จุฬามหิดลเชียงใหม่มสวนะคะแล้วก็มีอุบลราชธานีนะคะมีนเรศวรมีธรรมศาสตร์มีมหาสารคามนั่นเอง
อย่างจุฬาหรือว่าธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยในปีก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ไม่ได้เปิดรอบรับตรงค่ะ ก็จะรับผ่าน
ใช่
admissions อย่างเดียว แต่พอไปเข้าร่วมกับกสพท.แล้วเนี่ยถือเป็นการเพิ่มช่องทางที่ดี เป็นการเพิ่มโอกาสที่ดีให้กับน้องๆที่มีความฝันอยากจะเข้าเภสัชค่ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่งตอนนี้นะคะก็มีทั้งรับตรงแล้วก็มีทั้ง admission ด้วยนะคะแต่ว่ามีบางมหาวิทยาลัยนะคะที่เปิดผ่านแค่รับตรงอย่างเดียวนะคะไม่รับ admission นะคะก็อย่างเช่นมหาวิทยาลัยบูรพานั่นเองค่ะ
และนี่ก็คือคำถามทั้งหมดนะคะที่พี่ได้ยกขึ้นมาตอบน้องๆก็หวังว่าน้องๆนะคะก็จะเอาไปใช้ได้เนาะคงเป็นความรู้ค่ะ
ใช่แล้ว ใช่
และสำหรับใครนะคะที่ยังมีคำถามหลงเหลือค้างคาใจฉันอยากรู้มากกว่านี้ ก็ถามมาได้ค่ะทางแฟนเพจของเรานะคะปลูก Admissions แล้วก็ทาง
ใช่ค่ะ
Line Official @ปลูก Admissions ค่ะ และสำหรับก่อนที่รายการ Admissions ของเราจะจบไปนะคะ พี่ก็มีเทคนิคดีๆค่ะ นั่นก็คือวิธีเตรียมตัวก่อนสอบค่ะ มาฝากกันด้วย
ใช่แล้วมาที่ข้อแรกเลยนะคะเขียนอนาคตตัวเองนะคะต้องบอกว่าการเขียนอนาคตตัวเองเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลยนะเพราะว่าน้องๆนะคะจะได้รู้ว่าเราเนี่ยอยากทำอะไรเรามีเป้าหมายอะไรนะคะเราก็วางแผนแล้วก็มุ่งไปในสิ่งที่เราหวังไว้นั่นเองค่ะ
จริง ต่อมาค่ะก็ต้องเตรียมความพร้อมนะคะสรรหามาให้หมดเลยค่ะ หนังสือก็ต้องอ่านนะคะ
ใช่
หาคุณครูมาติวให้หรือว่าจะหาเพื่อนที่เก่งวิชานี้เนี่ยมาติวให้ และที่สำคัญค่ะต้องอ่านให้ครบทุกเนื้อหาที่จะออกสอบด้วยนะคะเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวแล้วก็จะได้รู้ว่าตอนนี้เป้าหมายของการอ่านหนังสือเนี่ยคืออะไรเนื้อหาที่จะออกคืออะไร
ใช่แล้วค่ะ ข้อต่อไปนะคะก็คือ การวางแผนการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
จะบอกว่าในชีวิตของเรานะคะน้องๆมันไม่ได้มีแค่การอ่านหนังสือเนาะเราจะมาจะสอบแล้วก็อ่าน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 ยัดยัดยัดเข้าไปนะคะ มันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร น้องๆนะคะ จะต้องวางแผนว่าวิชาไหนเราควรอ่านอะไรก่อนอ่านอะไรหลัง แล้วก็ให้ความสำคัญกับอะไรมากกว่ากันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญน้องๆต้องวางแผนการพักผ่อนด้วย เราต้องนอนหลับให้เพียงพอนะคะ ร่างกายเราเนี่ยจะได้แข็งแรงนั่นเอง
เทคนิคต่อไปค่ะก็คือการทำตารางสอบค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ เราควรที่จะจดวันและเวลาที่สอบเอาไว้เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเรามีเวลาเตรียมตัวในการอ่านหนังสือมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
ควรจะอ่านวิชาไหนก่อนวิชาไหนทีหลังนะคะ
ใช่ อืม
และที่สำคัญค่ะ อย่าอ่านในกระชั้นชิดวันที่ใกล้สอบมากเกินไป เพราะว่ามันจะทำให้เรากดดันตัวเอง
อืม
แล้วก็อัดอัดอัดความรู้เข้าไปในสมองทำให้สมองเราเนี่ยไม่ได้พักผ่อนค่ะ
ใช่ค่ะ ข้อต่อมานะคะคือค้นคว้าเพิ่มเติมค่ะ น้องๆนะคะยังไม่รู้เกี่ยวกับวิชาไหนหรือว่าเราอยากจะรู้ว่าโอ้ตรงนี้คืออะไรนะคะน้องๆสามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้นะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจากตำราคุณครูผู้สอนนะคะ หรือว่าจะเป็น short note ที่เราเคยทำเอาไว้ก็ได้จะเอากลับมาอ่านก่อนสอบนั่นเองค่ะ
ค่ะ และเทคนิคสุดท้ายค่ะก็คือการสร้างกำลังใจให้ตัวเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นกันค่ะ เพราะว่าน้องๆเนี่ยบางคนอ่านหนังสือไปเยอะๆ รู้สึกท้อแท้
อืม
เอ๊ะทำไมไม่สำเร็จสักทีนะคะ
ใช่
ก็อย่าท้อแท้ค่ะ ให้วาดฝันไว้เลยนะคะ ถึงอนาคตในวันที่เราเนี่ยรับปริญญา
ใช่
คิดดูค่ะว่าวันนั้นพ่อแม่ของเราจะดีใจแค่ไหนนะคะ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ
ใช่แล้ว
ลุกขึ้นมาอ่านหนังสือนะคะทำอะไรที่เป็นประโยชน์ค่ะ อย่าเห็นแก่ตัว อย่าผลัดวันประกันพรุ่งนะคะ เลิกย้ำกับตัวเองว่า
อื ม
เอ้ย ฉันคงทำไม่ได้หรอก เราจะต้องเปลี่ยนแนวความคิดใหม่ค่ะ ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้ก็ลุกขึ้นมาสู้ได้แล้วค่ะ
เคปที่สวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะก็เอาเป็นว่าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
เราก็นำเทคนิคดีๆมาฝากกัน
ใช
และสำหรั่บข้อมูลดีๆในวันนี้นะคะ ร่วมแบ่งปันความรู้โดยยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลเพื่อนทุกลมหายใจ
และ CP Meiji ชีวิตดีมีได้ทุกวันค่ะ
น้องๆ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทางแฟนเพจนะคะ www.facebook.com/plukadmissions ค่ะ รวมถึงส่งคำถามเข้ามาได้ และเว็บไซต์ของเราค่ะพี่ปามต้องบอกว่ามีข่าวรับต้องมีรายละเอียดกิจกรรมค่ายต่างๆ
ค่ะ
เยอะแยะมากมาย ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ
อืม
www.trueplookpanya.com ดูย้อนหลังได้ที่ไหนคะ
ดูย้อนหลังนะคะได้ที่ YouTube ค่ะ TruePlookpanya Channel
แต่วันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วค่ะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ